เป็นครีเอเตอร์กะ แอคทีฟจังซี่แหละครับ พี่น้องครับ ตื่นแต่เดิกลุกแต่เช้า ตื่นขึ้นมาเฮ็ดคลิปครับ ไว้ทักทายพี่น้องก่อนไปทำงานครับ มื้อนี้แม่บ้านเพิ่นเฮ็ดข้าวต้มให้กินแต่เช้าเลยครับ เพิ่นบอกว่าใส่ไข่ให้สองหน่วยแล้วก็ใส่เนื้อปลาไอ้เพนกาเซียสครับ เนื้อปลาเพนกาเซียส สั่งมาทางออนไลน์นะครับ เบิ่งเนื้อปลาเพนกาเซียสมันเป็นแนวใดนะครับ เนื้อปลาเพนกาเซียส เดี๋ยวลองชิมเนื้อปลาเพนกาเซียสมันซื่อๆแปลกๆบ่เคยได้กิน เคยกินแต่ปลากระพง <laughs> ใส่เนื้อปลากระพงนี่ก็ว่าเป็นสุดยอดแล้วนะข้าวต้มนี่ครับ ก็คล้ายๆปลากระพงครับ นุ่มดี อร่อยดีครับ เนื้อปลาเพนกาเซียสครับ เพิ่นคือตักให้ชามใหญ่แท้เนาะ สิกินเบิดบ่ <laughs> กินเบิดบ่นี่ <laughs> อร่อยดีครับ เนื้อปลาเพนกาเซียสครับ ครับ อาบน้ำแต่งตัวแต่เช้าครับ ไปทำงานครับพี่น้อง ช่วงนี้ภารกิจหลาย กินไข่นำเนี่ย <laughs> เพิ่นอุตส่าห์ใส่ให้สองฟองกินให้มันหมด สมัยแต่พ่อแต่แม่บ่มีอาหารเสริมก็คือไข่นี่แหละครับ สมัยแต่โบราณแต่พ่อแต่แม่ มันบ่มีอาหารเสริมดอก ไข่สองฟองนี่คือสุดยอดของอาหารเสริมนี่ครับ ทดแทนได้ทุกอย่างเลย สุดยอดข้าวต้มยามเช้า อิ่มแล้วครับพี่น้องครับ <laughs> พี่น้องก็อย่าลืมกินข้าวเช้าด้วยครับ ก่อนออกจากบ้านครับ เพิ่มพลังครับ ดูแลสุขภาพครับ เดี๋ยวบุญส่งถึงไปทำงานก่อนครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ